ต้นฮักกกอกนะครับในคลิปนี้นะครับก็มาดูย่าชีนะครับ
อ๋อ อันนี้เนาะสามทุ่มนะ
มาดูลุงทำงานนะครับมานะครับ ผม ย่าก็มาถามไทยนะครับว่า จะทำให้เสร็จเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาลุงบอกว่า เดี๋ยวก็จะทำให้เสร็จเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ นี่นะครับย่าก็ มาดูลุงทำงานด้วยนะครับ ผม
มาถามแปดนาที
เอามาถามแปดนาทีครับว่า
จ้า
ขอป้าบอกย่าบอกขอสักแปดนาทีก็พอใจแล้ว
ค่ะมาถามสักแปดนาที
นี่นะครับ
น่าจะได้สองเขาก็ไม่เป็นสองโบลต์เนี่ยครับ สองโวลต์แล้วตัวตัวโหลด
ลายเหมือนกันกับที่บ้านย่าบ้านครัวย่า
นี่ครับโอ้
ลายมันสวย
ย
ครับ
นี่นะครับนี่นะครับย่าที่ก็ขอ
ในทางไปเนี่ยครับ
ลงสักแปดนาทีนะครับ
ขอลงสักแปดนาที
นะครับ
ขอแปดนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวนุไปก่อน
นะครับย่าที่บอกว่าขอลุงสักแปดนาทีนะครับ นี่นะครับผม
เล่มปีก
สวัสดีนะคะทั้งสามสองท่านนะคะ
เล่มปีกเชิงเชิงของเจ้าไปก่อนก็ได้
นี่ครับผมย่าที่นะครับ บอกว่าขอลุงสักแปดนาทีนะครับ เอฟ ซี
ข้าวแม่ข้าวแม่
ได้ป่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังส่งกำลังใจมาให้นะครับผม
ตั้งมองนี่เด้อ ใจ
ใจอนุ
นะคะเข้ามาที่บวกมานะคะเนาะ
นี่ครับยาชีนะครับ
นี่ก็คือ
นะครับยาชีอยู่ตรงนั้นนะครับ
หนูเอาน้ำไปสั่งพง
เผยว่าที่ลูกเขยช่างพง
เอาน้ำแข็งมา
ให้ผมด้วยเหรอ
แม่นบอก
เออ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของน้องมน
โอ
เดี๋ยวเอาไปให้น้องมน
อ๋อต้องมุนไปจ้ะ
น้อง้โอม ของช่างพง
นะครับ เอฟ ซี นะครับนะครับลุงก็ทำงานยังเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับนะ
แอดชัย แอดชัยกับน่ะ
อ่ายาชีบอกลุงบอกลุงขอลุงสักแปดนาทีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นิพนธ์ดันดันดัน
เอฟ ซี
อย่า
ไม่ไม่ไม่ของพี่
อ่ะ
โอ้
ปาดาเอาปาดาทำไมขึ้นมาอยู่มองนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบ่แม่น
นะก็ยังมาอยู่มองนี่ อ่า
นะครับผม
หลาย
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม
หลาย ว่าของ
งานเขาก็
นี่นะครับคุณสี
ลุงพันธุ์
ทำบุญจ้า
นวลก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณชีวิต
สวัสดีค่ะเอฟ
ไม่สิ้นหวังนะครับคุณพัฒสอนขอบคุณมากนะครับ
ซี ทุกคนด้วยนะคะ ใช่ค่ะจริงๆเบานุมาอยู่กับลุงหน้าตาด
ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ี
คุณ
ได้โทรศัพท์มาเบอร์
S
เอ่อเอาเจียว
ไว้
S H O O S
ฮ้อนเนื้อ ย่างร้านที่
อ่ะ
I A I ขอบคุณมากนะครับ
ลุงชอบมาจ้า
ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ค่ะ อ๋อน้องมนไม่อยู่น้องมนไปเล่น
นี่ครับนี่นะครับยาชิก็บอกขอลุงสักแปดนาทีนี่นะครับ
จ้าจ้า
นี่นะครับเสื้อสีฟ้าๆนั่นนะครับ
เปลี่ยนจ้า
เอฟ ซี
คาปูชิโน่
เอ้าทำไมไฟมันติดตรงนี้ก่อน
คาปูชิโน่
ไฟมันติดแล้วเหรอ
อันนี้สิ
เนี่ย
สิ
อ๋อนี่น่ะ
พวกมึงสีนี้
อ่าเขาเสียบ
อ๋อ
เอ้า
นะครับ
กล้อง
เขาเสียบมาแล้ว
กล้องของเราลงอ่ะ
นะครับยาชินะครับใส่หมวกอยู่นะครับ
มันคงจะบอกว่าเหนื่อยแล้ว
เน็ตข่อยคือสาบอกโอ้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นี่นะครับ
ไม่
นี่ ห้า จี ใช้บ่ได้เลย Free Fire
สวัสดีนะคะ ท่านแล้วนะคะของคุณ
ใช้ ห้า จี เฮือนบ่ได้เลย
ลงกีบก็ได้
นี่ครับผม นี่ครับยาชินะครับนี่นะครับ
ต้องไปซื้อละเล็กร้อยยังลัง ไฟมีปัญหาเนาะ ไฟโทรศัพท์อ่ะ มีปัญหาเมื่อเช้าไวไฟ ห้าจี ใช้ไม่ได้เลยโอ้ ห้าจี
ไวไฟอ่ะ
มันใช้ได้แค่สองสี่ ไวไฟ
มันใช้ได้แต่สี่
อืม ใช้ได้สองจุดสี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่จอนสวัสดีค่ะพี่จันยาพี่เคเค
เออไม่มีสาย เชื่อมไฟไว้
ขอบคุณนะครับนี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้าทำไมไฟมันสว่างเอง
สวยคืองามเท่จ้า
มันมีไฟครับ
อ๋อมันมีไฟอยู่แล้วใช่ไหม
อืม มันมีไฟ
ไอ้ กระเบื้องสองกล่องมีไหมอยู่หน้า
มีครับลุง
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปเอามาเลยใช่ไหม
อืม ผมว่ามีอยู่นะ
เห็นอยู่
มีอยู่เมื่อคืนไม่รู้ที่
ไป
ข้างๆเนี่ย
เราเปิด
ไปไป
ไปได้เอามา
มาว่ามันกี่ตัว
ข้างๆเนี่ย
เดี๋ยวเอากระเบื้องมาด้วย
นะครับผม เอฟ ซี เนี่ยครับ ยาชิบอกขอแปดนาทีนี่นะครับยาชินะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี
มาเขายกเสายกเสาออกผู้เดียวก็เป็นเนาะ
หัวบนโขกเสาแห้งปุ้ง
โอ้โหเสา
หรอไหม
อืม
โอ้อยู่ดีเออเสาคือคือเสาเขาอยู่ดีๆพี่
ยาที่
พี่พงศ์บอกว่าอยากทดสอบความแข็งแรงของเสาใช่ไหมครับ
อืม โอ้ไม่ไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอก
อ๋อเหรอ เอ้าก็เมื่อกี้พี่คุยกับผมไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> นะครับนี่นะครับย่าชินะครับขอลุงนะครับขอลุง นี่ครับของยาชินะครับนี่นะครับบอก อยู่ตรงนี้นะครับ
ห้า
นะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับต้นฮักด้วยนะครับ
แอนช่างพงชอบกินเก๊กฮวยมีฟอง
อะไรก็ได้พี่
<laughs>
โอ้ยเก๊กฮวยรุ่นนั้นรสชาติต้องสงสัยรสชาติดีดีครับเก๊กฮวยรุ่นนั้น
จับไปแล้วจ้ะ
แน่นอนครับ
พี่พงพร
อะใช่ไหมครับพี่พี่ชานชัย
เรียบร้อย
ฮะ
เก๊กเก๊กฮวยมีฟองนี่อร่อยใช่ไหม
นะ
ครับผม
โอเคสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
เนี่ยนะ
มันบูดมันบูด
ขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวมาใหม่
นั่น
อ๋อมันบูดเหรอ
นะคะสวัสดีจ้ะ
อ๋อ
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเดี๋ยวมาใหม่สองชั่วโมงแล้ว
ผมไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวรอขึ้นตอนนี้แหละ
แล้วเก๊กฮวย
จอจอ
นะคะ
แบบนั้น
ที่ออก
รสชาติเป็นยังไงพี่
ที่ออก
ฮะ
แบบนั้นอะรสชาติเก๊กฮวย
มันจะเอาบูดบูด
อืม
เวลาเลอออกมามันจะเป็นเหมือนกลิ่นละมุด
กินละมุดอ๋อ
ยาพยาเนี่ยติดที่โจเหรอ
ผมผมผมไร้เดียงสาผมไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้
เออเหรอ จริงป่ะ
จริง ต้องต้องได้ชิมมาถึงจะรู้
ชิงผิดทีครับผม
ถ้าถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ หมักแบบได้ที่อ่ะ ต้องใส่น้ำตาลไปเยอะๆใช่ไหม
อืมต้องใส่ยีสต์ครับใส่ยีสต์
ใส่ยีสต์อ๋อใส่ยีสต์
ทำเหมือนน้ำตาลสดนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อืม
บ้านผมเรียกสาโทครับ
<laughs> ไอ้ยะ
เอ๊ะเคยเคยเรียกน้ำตาลเมาเคยกินไหมพี่อ่ะ
เคยครับ
โคตรอร่อยเลยเนาะ
ใช่
นะครับนี่นะครับยาชีนะครับก็
ยากครับตำรวจตามจับ
ไม่ถูกกฎหมายไง มันเป็นภูมิปัญญาเขาไม่ให้ไง
ใช่ครับ
อ่ะ
ถ้าออกมาก็พวกอย่างอื่นนี่นั่นพวกขายไม่ได้
อืม ก็ใส่ไม้แล้วมันถึงบูดเนาะ
ต้องต้องทำให้มันถูกต้องถึงจะให้ขาย เสียภาษี
ครับผม เอฟ ซี ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ ยาชีนะครับ ได้ แปด นาทีแล้วนะครับ
ของใคร
กระแปงแล้วหมดยังกระแปง
กระแปงมีอยู่หน้าบ้านอันนึงมันมีใส่น้ำเป็นไรไหมครับ
อันนี้นะของใครเอาเอาลง
เอามาหน่อยครับ
นี่ลุงอยู่นี่หนึ่ง
เอามาขนหน่อย
ของผมครับยายายซักผ้าบอก
เอามาอีกหน่อย
อืมครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
เอาแขนไปก็ได้ยา
ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ โอเคเนี่ยนะครับผม
โทรศัพท์ของ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ผู้ใดวะ ผมเห็นโดนอะไรยา
ยังไม่ได้กลับครับ ยังไม่ได้กลับนะครับ
เอาไว้ในรถ
ครับครับยาไว้ให้
ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์ให้ละให้แล้วนะครับนี่นะครับ คุณชยดานะครับ คุณสม จิตเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่ครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับผม